ค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มกราคมนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้เราก็กลับมาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์อีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องของแรงแม่เหล็กไปนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนก่อนนะคะว่าครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่อง แรงแม่เหล็กนั้นเราเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ โดยที่แม่เหล็ก จากครั้งที่แล้วแม่เหล็กมันก็คือวัตถุชนิดหนึ่งนะคะ เด็กๆที่มีสมบัติดึงดูดโลหะบางชนิดให้เราสามารถ บางชนิดได้นะคะ และก็เราเนี่ยสามารถแบ่งชนิดของแม่เหล็กออกเป็นสองประเภทด้วยกัน นั่นก็คือแม่เหล็กจากธรรมชาติหรือเรียกว่าแมกนีไทต์นะคะ และแม่เหล็กที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น อ่า ซึ่งแม่เหล็กที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นก็ขึ้นก็จะเป็นเหมือนในรูปนะคะ ซึ่งประกอบด้วยสองขั้ว ก็คือขั้วเหนือสีแดงแทนด้วยตัว N ใหญ่นะคะ แล้วก็ขั้วใต้ สีน้ำเงินแทนด้วยตัว S นะคะ แทนด้วยตัวอักษร S นะคะ โดยที่ แม่เหล็กหนึ่งแท่งนี้จะมีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้น เด็กๆดูทิศทางของสนามแม่เหล็กนะคะ ซึ่ง ทิศทางนี้จะมีทิศพุ่งจากขั้วเหนือลงสู่ขั้ว ใต้ นะคะ ที่บริเวณปลายแม่เหล็กนี้จะมีสนามแม่เหล็กที่ มีแรงดึงดูดมาก นะคะ และจะน้อยลงเมื่อถัดเข้ามาตรงกลางนี้จะน้อยที่สุด นะคะ ภายนอกของแท่งแม่เหล็กจะมีทิศทางมีเส้นแรงแม่เหล็กอย่างที่เด็กๆเห็น นะคะ เส้นแรงแม่เหล็ก ก็จะแสดงถึงอำนาจแม่เหล็ก หรือสนามแม่เหล็กที่สร้างจากแท่งแม่เหล็กนั่นเองนะคะ ทบทวนต่อดูที่หน้า เก้าสิบหก นะคะ จากครั้งที่แล้วแม่เหล็กประดิษฐ์ ก็จะพบทั่วไปเลยแล้วก็จะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกัน นั่นก็คือแม่เหล็กทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แม่เหล็กทรงกระบอก แม่เหล็กตัวยู นะคะ และเมื่อเราทดลองนำขั้วแม่เหล็กสองแท่ง เข้าหากัน จะเกิดการทดจะเกิดผลดังภาพนะคะ ในกรณีที่แม่เหล็กดึงดูดกัน เกิดจากขั้วใต้เจอขั้วเหนือ หรือขั้วเหนือเจอขั้วใต้นั่นเองนะคะ แต่กรณีที่แม่เหล็กผลักกัน จะเกิดจากขั้วเหมือนกันเจอกันถึงจะผลักกัน โอเคนะคะเด็กๆ อ่ะ ครั้งที่แล้วเมื่อวานนะคะ คุณครูสั่งการบ้านแบบฝึก หน้า เก้าสิบเจ็ด ไป วันนี้คุณครูจะมาเฉลยนะคะ เฉลยแบบฝึกหน้านี้กัน โดยที่ข้อหนึ่ง จากภาพแม่เหล็กสามารถดึงดูดลวดเสียบกระดาษได้หรือไม่ อ่า อันนี้คือคลิป คลิปหนีบกระดาษที่เราใช้ที่โรงเรียนนะคะ แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้ไหมคะ ดึงดูดได้เดี๋ยวคุณครูฟ้าจะ เฉลย เขียนไปว่า ดึงดูดได้ เขาถามคำถามเดียวไหมคะในโจทย์ไม่คำถามที่หนึ่งคือดึงดูดได้ไหมคำถามที่สองคือเพราะอะไรเด็กๆก็เขียนว่าเพราะเพราะอะไรคะเด็กๆ เพราะลวดเสียบกระดาษเป็นโลหะชนิดหนึ่งที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้โดยที่วัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้เรียกว่าสารแม่เหล็ก เพราะ ลวด เสียบ กระดาษ เป็นโลหะชนิดหนึ่ง ที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้ นะคะอ่ะต่อ ต่อไปที่ข้อ ต่อไปที่ข้อสอง นะคะ ข้อสองเราจะมีภาพที่หนึ่งและภาพที่สอง เป็นภาพการทดลอง นะคะโดยภาพที่หนึ่งคือสีแดง ชนกับสีแดง และสีแดงชนกับสีน้ำเงินอ่าขั้วเหนือกับขั้วเหนือและขั้วเหนือกับขั้ว ใต้นะคะข้อหนึ่งเขาถามว่าแม่เหล็กมีสองขั้วได้แก่ ขั้วเหนืออ่าตอบขั้วเหนือและขั้ว ใต้ ข้อที่สองจากภาพที่หนึ่งเมื่อหันแม่เหล็กขั้วเดียวกันเข้าหากันผลจะเป็นยังไงคะ แม่เหล็กจะเกิดแรงผลักกัน นะคะ ข้อที่สามจากภาพที่สองเมื่อหันเมื่อเมื่อหันแม่เหล็กขั้วต่างกันเข้าหากันผลจะเป็นอย่างไรคะ แม่เหล็กจะดึงดูดกัน ความจริงเราทำการทดลองไปแล้วนะคะจากข้าวที่แล้ว สุดท้ายข้อที่สี่ การทดลองในภาพที่หนึ่งและภาพที่สองสรุปผลได้อย่างไรอ่าเราจะสรุปผลสรุปยังไงคะ สรุปก็คือ แม่เหล็ก ขั้วต่างกันจะผลักกัน แม่เหล็ก ขั้วเหมือนกัน อ่ะผิดผิดนะคะแม่เหล็กขั้วต่างกัน จะดึงดูดกัน ขอโทษด้วยนะคะ จะ ดึงดูดกัน แม่เหล็กขั้ว เหมือนกัน จะ ผลักกัน อ่าสำหรับการบ้านนะคะ ก็เสร็จแล้ว นะคะอ่ะเราไปดูที่หน้าถัดไป หน้าถัดไปเป็นแบบฝึกหัดหน้าเก้าสิบเจ็ดนะคะเด็กๆแบบฝึกหัดหน้าเก้าสิบเจ็ดนี้ เขาให้เด็กๆกาเครื่องหมายถูกทับภาพที่เป็นการใช้ประโยชน์จากการ จากแม่เหล็กนั่นเองนะคะข้อหนึ่งใช้ประโยชน์จากแม่เหล็กไหมคะ ใช่กาเครื่องหมายถูกลงไปข้อสองใช่ไหมคะ ไม่ใช่ข้อสามใช่ไหมคะการปิดประตูใช่ใช้แม่เหล็กในการดึงดูดให้ประตูมัน ประกบกันนะคะให้มันประตูมันปิดได้ประตูตู้เย็นนะลูกข้อสี่ได้ไหมคะใช่ ข้อที่ห้าใช่ไหมคะไม่ใช่ข้อที่หกก็ไม่ใช่นะคะ อ่าหลังจากนั้นเด็กๆจะต้องเลือกหนึ่งภาพแล้วอธิบายการนำสมบัติแม่เหล็กมาใช้ประโยชน์อย่างไร อ่าข้อหนึ่งเข็มทิศใช้ประโยชน์ยังไงคะ ใช้ประโยชน์ก็คือจะหมุนตามสนามแม่เหล็กโลกใช่ไหมคะข้อที่สาม ตู้เย็น ประตูตู้เย็นเป็นยังไงคะ นำแม่เหล็กมาติดไว้ที่ขอบแล้วก็หุ้มด้วยแผ่นยางก็จะทำให้ประตูตู้เย็นนี้ปิดสนิทและป้องกันความเย็นนี้ไหลออก ข้างนอกโอเคไหมคะ อ่าข้อที่สี่ไขควงไขปลายไขควงเป็นแม่เหล็กนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อดึงดูดตะปูเกลียวเล็กๆที่เราจับไม่ถนัดมือทำให้ขันตะปูเกลียวได้สะดวกขึ้นอ่าประโยชน์สามข้อนี้เด็กๆสามารถนำมาเขียนลงด้านล่างได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นการทดลอง การทดลองนี้ จะให้เด็กๆสังเกตและสำรวจวัตถุรอบตัวเพื่อจำแนกวัตถุโดยใช้การดึงดูดกับแม่เหล็กนะคะ คุณครูมีอุปกรณ์ ดังการทดลองคือแม่เหล็กหนึ่งแท่ง กิ๊บติดผม ฝาขวดพลาสติก แก้วพลาสติก กรรไกร เหรียญบาท หลอดกาแฟ ลวดเย็บกระดาษ เข็มหมุด ปากกา แล้วก็ยางลบ แต่คุณครูจะขอเปลี่ยน เปลี่ยนจากเข็มหมุดมาเป็นคลิปหนีบกระดาษ ลวดเย็บกระดาษนะคะ อ๋อ โทษนะคะ เป็น คลิปหนีบกระดาษ หนีบกระดาษ เด็กๆเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะคะ อ่า โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันเลยค่ะ เด็กๆคะ ในการทดลองนะคะ เราจะใช้วัสดุหลายชนิดเลย วัตถุหลายชนิดเลยนะคะ ที่มาทำการทดลองกับแท่งแม่เหล็ก อันนี้คือแท่งแม่เหล็กของเรานะคะ เด็กๆที่จะใช้ในการทดลอง โดยเด็กๆเปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยนะคะ หน้าที่หนึ่งร้อยนี้จะมีตารางบันทึกผลการทดลองนะคะ ตารางนี้ ตารางนี้ เราจะทำการทดลองเป็นข้อๆเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาใช้หลอดกาแฟนะคะ เด็กๆ นี่ใช้หลอดกาแฟนะคะ ในการ เข้าใกล้กับตัวแม่เหล็ก คำถามคือดูดไหมคะ อ่า แสดงว่าเมื่อแท่งแม่เหล็กเข้าใกล้กับหลอดดูดพลาสติก ไม่เกิดแรงดึงดูดกับแม่เหล็กใช่ไหมคะ ก็ให้เด็กๆกาเครื่องหมายถูกตรงช่องไม่ดึงดูด โอเคไหมคะ อ่า หลอด สอง ลวดเย็บกระดาษ นั่นก็คือลูกแม็กนี่เองนะคะ อ่ะ สมมุติว่าคุณครู ใช้แท่งแม่เหล็กไปใกล้ๆ ดูดไหมคะ อ่า นี่คือดูดกับแท่งแม่เหล็ก ดังนั้นเด็กๆกาเครื่องหมายถูกตรง ดึงดูด นะคะ ต่อไป จากเข็มหมุดครูเปลี่ยนเป็นคลิปหนีบกระดาษใช่ไหมคะ พอเปลี่ยนเป็นคลิปปุ๊บ ดูดไหมคะ ดูด อ่า ลองใช้ ขั้วสีน้ำเงิน ดูดไหมคะ ดูด อ่า ต่อไปปากกานะคะ ปากกานี้ มีส่วนที่เป็นยาง ถ้าสมมุติว่าคุณครูเอา แท่งแม่เหล็ก ไปใกล้กับส่วนที่เป็นยาง ดูดไหมคะ ไม่ดูด แต่ถ้าเกิดว่าส่วนที่เป็นโลหะ ดูดไหมคะ ตรงนี้ อ่า ดูดนะคะ ดังนั้นให้เด็กๆกาช่องที่ ดูดนะคะ ดึงดูด ต่อไปยางลบ นะคะยางลบ ดูดไหมคะเด็กๆไม่ดูดนะคะต่อไปกิ๊บติดผม กิ๊บติดผมของครูดูดไหมคะ ไม่ดูดนะคะต่อไปฝาขวดน้ำ ดูดไหมคะ ไม่ดูดนะคะต่อไปกรรไกร กรรไกรดูดไหมคะ ดูดไหมคะ ดูดไหมคะดูดแต่ว่าแรงดึงดูดจะน้อยหน่อยนะคะต่อไปเหรียญบาทสุดท้ายเหรียญบาทเหรียญบาทดูดไหมคะ อ่าดึงดูดนะคะ การทดลองเมื่อกี้นะคะก็ให้เด็กๆกาผลการเติมผลการทดลองลงไปในกระดาษเลยนะคะหลอดกาแฟ ไม่ดึงดูดลวดเย็บกระดาษดูดเข็มหมุดหรือคลิปดูดนะคะปากกาก็ดูดนะคะแต่จะมีบางส่วนที่ไม่ดูดก็คือเป็นยางยางลบไม่ดึงดูดกิ๊บติดผมไม่ดึงดูดฝาขวดพลาสติกไม่ดึงดูดแก้วพลาสติก อ่าเมื่อกี้เราไม่ได้ทำการทดลองนะคะแก้วพลาสติกไม่ดูดนะคะเพราะว่าเป็นพลาสติกแล้วก็กรรไกรดูดไหมคะดึงดูดแล้วก็เหรียญบาท ดึงดูดนะคะ อ่าดังนั้นเราจะมาสรุปผลร่วมกันนะคะจากการทำกิจกรรม ด้านล่างเลยนะคะสรุปผลจากการทำกิจกรรมพบว่าวัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้ได้แก่อ่าเด็กๆก็เติมลงไปมีอะไรบ้างคะ อ่าเด็กๆก็เติมลงไปเลยนะคะ ส่วนวัตถุที่แม่เหล็กไม่ดึงดูดได้แก่อะไรเด็กๆก็เติมลงไปด้านล่างได้เลย นะคะสำหรับวันนี้การทดลองเรื่องแรงดึงดูดของแม่เหล็กก็จบลงแล้วนะคะถ้ามีโอกาสเปิดเรียนในเร็วๆนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับแรงแม่เหล็กกันอีกรอบและมีการทดลองสนุกๆรอเด็กๆอยู่ที่โรงเรียนนะคะเด็กๆวันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ ค่ะให้เด็กๆรักษาสุขภาพแล้วก็ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะช่วงนี้เด็กๆดูแลตัวเองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ